แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot เขาเจ้าชู้ไหม คนคนนี้มีความน่ารักสดใสแบบเด็กถ้วยนะคะ อารมณ์แบบชอบความหลั่นล้าในชีวิตพอสมควร แต่เขานั้นปลอดภัยที่จะรักนะ เรียกว่าเป็นคนที่ คิดเยอะคิดมากและมีความหลังฝังใจในเรื่องราวของความรัก เขาอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของความรักด้วยซ้ำนะ ต้องการจะพักก่อน ต้องการมีหัวใจที่ภักดีกับใครบางคนที่เป็นรักแท้ ที่เป็นรักใหม่ให้กับเขา ที่เขาจะสามารถไว้วางใจได้จริงๆ ถึงเขาจะดูหลั่นล้าน่ารักแล้วก็ เหมือนจะมีคนเข้าหาเยอะ แต่เขานั้นเป็นคนที่พยายามกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ และปรารถนาจะมีรักที่ดีมากจริงๆ ในใจเขาอาจจะดูเป็นเด็กมากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำนะ คงไม่ได้เจ้าชู้กะล่อนหรือว่าหาคู่ไปวันๆ แต่อาจจะช่างเลือกอยู่นะคะ คนคนนี้ หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายมาได้ ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ